โอเค ผมจะวัดไฟ adjust จากไฟขาเข้าก่อนนะครับ โอเคนะครับมี12โวลต์นะครับ ทีนี้ผมจะวัด ให้เพื่อนๆดูเหมือนกันผมไม่ยกมิเตอร์นะครับมิเตอร์ผม เดี๋ยวมันหล่นมันรวนนะครับ 0.1 0.1 นะครับ สตาร์ทเครื่องเลยนะครับ นี่ครับมาดูกันนะครับก็เข็มน้ำมันก็ขึ้นนะครับ เข็มน้ำมันขึ้นมานะครับแล้วก็ ความร้อนขึ้นมาไม่ถึงครึ่งนะครับพอรถจอดอยู่พักหนึ่งแล้ว สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับวันนี้นะครับเรามาซ่อมเรือนไมล์ Toyota Vigo นะครับอาการไฟ T-belt กระพริบนะครับเป็นของคุณตี๋นะครับ ขับรถมาเองเหมือนกันนะครับขับรถมาเองเอามาให้ช่างถอดให้นะครับที่อู่ข้างบ้านนะครับอู่ข้างบ้านถอดให้นะครับเป็นอู่บ้านนาคาแคนะครับถอดให้ เพื่อการไฟ T-belt กระพริบนะครับ โอเคนะครับไฟ T-belt กระพริบแล้วก็ เข็มอาจใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ โอเคแต่เราไปดูกันเลยนะครับว่าอาการประมาณไหนของคุณพี่ตี๋นะครับไปดูกันครับเดี๋ยวเรามาดูอาการกันก่อนนะครับของคุณพี่ตี๋นะครับเดี๋ยวฝุ่นเยอะมากเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้นะครับ ผมเปิดสวิตช์กุญแจนะครับอันนี้นะครับไฟ T-belt ตัวนี้นะครับเมื่อต่อ wiring เข้าไป จะกระพริบเลยนะครับโอเคปิดใหม่เปิดใหม่นะครับตามคืออันนี้ wiring ที่ผมต่อเข้าไปคือเพื่อจ่ายไฟ test นะครับวัดไฟแต่เดี๋ยวเราจะ วัดไฟกันนะครับว่าไฟมันหายไปไหนหรือว่า wiring มันมีปัญหาไหนนะครับ นี่ครับในส่วนอื่นก็เป็น trip A trip B ใช้งานได้นะครับเลขกิโลเมตรสะสมก็อยู่ที่ 190,496 กิโลเมตรนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะครับคุณพี่ตี๋เขารออยู่เลยนะครับตอนรอเลยครับ โอเคนะครับคุณพี่ตี๋ผม แกะเรือนไมล์ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ผมใช้กาวร่วมนะครับผมจะวัดไฟนะครับ จ่ายไฟนะครับ มาวัดไฟว่ามีไฟครบเหมือนเดิมไหมนะครับ ทุกเรือนเราก็ต้องวัดเหมือนเดิมครับเพื่อนๆอย่าถามผมว่าจุดไหนเสียถ้าผมรู้ว่าจุดไหนเสียผมจะบอกเลยครับแต่ว่าปัญหาคือผมก็ต้องวัดไฟเหมือนกัน โอเค ผมจะวัดไฟ adjust จากไฟขาเข้าก่อนนะครับ โอเคนะครับมี12โวลต์นะครับ ทีนี้ผมจะวัด ให้เพื่อนๆดูเหมือนกันผมไม่ยกมิเตอร์นะครับมิเตอร์ผม เดี๋ยวมันหล่นมันรวนนะครับ 0.1 0.1 นะครับ 0.002 0.3 0.001 ไม่มีไฟนะครับนี่ไม่มี5โวลต์0โวลต์นะครับ 1.6 โวลต์ 0.2 โวลต์ 0.2 โวลต์ 5 โวลต์อันนี้มี5โวลต์นะครับ 0.3 นี่ไฟเริ่มตกไม่มีเกจแรกก็คือไม่มีเลยนะครับทีนี้ ปัญหาก็คือเราต้องหาไฟ5โวลต์กลับมานะครับจะหล่น <laughs> ไปไหน โอเคนะครับโอเคนะครับอันนี้ ไม่มีไฟ อันนี้ 0.2 1.6 0 โวลต์ 0.3 5 โวลต์อันนี้มีไฟ5โวลต์นะครับ โอเค0โวลต์นะครับ0โวลต์ 0.3 0.2 1.6 นี่ก็ไม่มี5โวลต์นะครับเกตนี้กับเกตนี้นะครับไม่มี5โวลต์โอเคเดี๋ยวผมจะ ไล่ไฟต่อนะครับแล้วมาดูกันว่ามีไฟ5โวลต์กลับมาไหมนะครับเกตนี้กับเกตนี้นะครับ2เกตโอเค ผมได้จัดเรียงระบบไฟแล้วให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูวัดไฟกันอีกรอบนะครับเพื่อ ความมั่นใจนะครับ ผมจะวัดให้เพื่อนๆดู นี้ผมไม่ยกมิเตอร์นะครับผมต้องขออภัยนะครับบางทีผม ยกมิเตอร์ไปมาแล้วมิเตอร์ผมมันรวนนะครับโอเคผมเปิดไฟนะครับผมจะวัดไฟจากขาเข้าก่อนเลยนะครับ ว่า 12 โวลต์นะครับ <coughs> ของคุณพี่ตีมาดูกันนะครับเกตนี้นะครับที่หายไปเมื่อกี้ไม่มีไฟนะครับ นี่ 0.1 นี่ 0 0. นี่ผมจะวัดหาไฟ5โวลต์นี่เลยครับนั่นเลยครับมีไฟ5โวลต์มาเกตนี้ก็น่าจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้ถ้าจะไม่ผิดนะครับ นี่ครับตำแหน่งนี้นะครับ5โวลต์ อันนี้ก็ต้องมีเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับอยู่ตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งเกตนี้5โวลต์อันนี้นะครับที่หายไปเมื่อกี้อันนี้เลยนี่ครับมาแล้วครับ5โวลต์ โอเคนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วเดี๋ยวผมจะ ทดลองเข็มให้ดูอีกเหมือนกันนะครับของคุณพี่ตีแต่ผมจะประกอบก่อนนะครับแล้วก็ทดลองเข็มให้ดูกันนะครับไปประกอบกัน โอเคนะครับคุณพี่ตีเดี๋ยวดูกันนะครับอันนี้ผม adjust เข็มให้แล้วนะครับ ผมจัดเรียงระบบไฟให้ใหม่แล้วนะครับทีนี้ผมจะ test เข็มให้ได้นะครับว่าใช้งานได้ปกติไหม ปิด สวิตช์ก่อนนะครับผมจะหมุนเลยนะครับ หมุนเลย หมุนเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์กุญแจนะครับเข็มก็ต้องกลับมาที่ผม adjust ไว้เมื่อกี้เลยนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับถ้าเข็มกลับมาที่ผม adjust ไว้ก็แสดงว่าเข็มใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่ากลับมาปกติไหมนะครับ นี่เห็นไหมครับ ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผมก็ adjust เข็มให้ตรงเรียบร้อยแล้วครับ กดให้ลงลึกนิดนึงนะครับเดี๋ยวกันพลาดโอเคปิดเปิดใหม่นะครับผม adjust เข็มอันนี้นะ โอเคนะครับใช้งานได้แล้วนะครับที่เหลือก็ใส่ body เหมือนเดิมนะครับนี่ นี่ครับ ตั้ง เปิดใหม่ให้ดูเท่ๆหน่อยนะครับ ปิดสวิตช์กุญแจใหม่เปิดใหม่นะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับของคุณพี่ตี เลขสะสมกิโลเมตรก็อยู่ที่ 190,496 กิโลเมตรนะครับทริป A ใช้ได้ทริป B ใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดให้นะครับคุณพี่ตีอันนี้ ทำความสะอาดฝุ่นให้นะครับ โอเคนะครับใช้งานได้แล้วนะครับของคุณพี่ตีครับผมคุณพี่ตีนะครับรถสวยมากนะครับโอ้ล้วนนอกเรื่อง ผมซ่อมให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกัน เสียบสวิตช์กุญแจก่อนนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ นี่ครับไฟขึ้นติดตัวนะครับโอเค สตาร์ทเครื่องเลยนะครับ นี่ครับมาดูกันนะครับ อ๋อเข็มน้ำมันก็ขึ้นนะครับ เข็มน้ำมันขึ้นมานะครับแล้วก็ ความร้อนขึ้นมาไม่ถึงครึ่งนะครับพอรถจอดอยู่พักหนึ่งแล้วนะครับเลขกิโลเมตรก็ 190,496 กิโลเมตรนะครับทริป A ใช้งานได้นะครับทริป B ใช้งานได้นะครับ วัดรอบก็ ขึ้นแล้วนะครับ วัดรอบนะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับของคุณพี่ตีนะครับ ปกตินะครับ ของคุณพี่ติดเครื่องเสียงด้วยสวยมากครับ โอเคนะครับ
เพื่อนที่ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับดูแล้วก็เกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงษ์ทำคลิปครั้งต่อๆไปและเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นนะครับมีชื่อที่อยู่เบอร์โทรของผมอยู่ในคลิปเลยนะครับ หรือเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดจะส่งงานซ่อมก็เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรของผม เขียนชื่อที่อยู่ ส่งมาจัดส่งมาได้นะครับแต่ผมขอกรณีถ้าส่งมาจากต่างจังหวัดหรือส่งจากที่ไหนให้เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านลูกค้าใส่มาด้านในกล่องด้วยนะครับผมจะได้ติดต่อท่านได้ง่ายๆสะดวกนะครับ และคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณพี่ตีที่ไว้วางใจให้ผมดูแลเรือนไมล์ของคุณพี่นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ